ชมตอนนี้อยู่กับ ผมนูดเดิลนะครับ กับเมื่อกี้ที่มีคน trade มา เอาละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอปิด trade ก็น่าจะผมไม่รู้กันปิด trade ก็นะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วที่เรา กาก ใช่เรากากมาก แต่มาในวันนี้ เรา ดีมาก โอ้ ดูสีตัวข้างล่างนั่นสินั่นนะผมมีLast TV Man ด้วย โอเค เอาล่ะ เรามาขบฏ นานเกินไปแล้ว แล้วก็จะตัดขึ้นไปในด่านกันเลย ผมจะมาเล่นโหมด Insane ต่อ น่าจะ Insane แล้วนะ โอเค ผมจะไปเล่นโหมด Insane ต่อ นะ เราจะมาเล่นโหมดนี่กัน มันอ่านว่า Insane ใช่ไหม แต่ถ้าผมพูดผิดก็บอกผมด้วยนะ ผมยิ่งโง่อยู่ โอเค เนื่องจากผมผ่านโหมดนี้มาแล้ว เงินผมเลยมีอยู่30ไอ้300 300 300ก็อานะ คนมันเพิ่งผ่านมาสดๆ ผมเพิ่งผ่านโหมดนี้ได้2รอบ ใช่2รอบ โหมดนี้มาเล่นไม่ยากหรอกครับท่านผู้ชม เพียงแค่คุณ วาง Helicopter Speaker ไป3อัน ในตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวให้คนที่มาช่วยเขาช่วยหน่อยแล้วกัน เห็นไหมเนี่ยเขามีตัวเทพเนี่ย สีเขียวอ่ะนะ ความท้าทายในแบบนี้ก็คือ มันจะมี Vacuum Skibidi Toilet แล้วก็ จะมีตัวใส่แว่นซึ่งมัน ถ้าผมก็น่ารู้มันซึ่งมันเหี้ยมาก ลืมไป ลืมเตือนคำหยาบแต่ไม่ทันแล้วล่ะ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ กูอึมอยู่นั่นแหละ เจนนี่จะหมดใจเลยแหละฮะ เดี๋ยว โอ้คลิปนี้ไม่ยาวจากน่าจะไม่เกิน15นาทีนะ คือถ้างานนี้ไม่ตัดเกิน15ถ้างานนี้ต้องตัดเกิน15นาทีก็ คือถ้า15นาทีก็คงลงไม่ได้แล้ว ต้องตัดส่วนที่สำคัญออกไปแน่ อัปเกรดให้ไกลกว่านี้ โอ้โหไม่ไกลเลย เดี๋ยวนะ นี่แค่โหมด สีเหลืองใช่ไหม โอเคใช่น่าจะใช่ ถ้าผมคิดว่าแมงมุมตัวนี้มันจะมาเวฟ20ไม่ใช่เหรอวะ คงไม่ใช่หรอมั้ง คือถ้าผมเล่นไปแล้วมานี่ถ้ามันเป็นโหมด easy แล้วผมงงเลยนะ แต่ถ้าเป็นโหมด easy ก็นะ เสียงปืนมาจากไหน โอเค คาเมล่าพวกนี้มันยิงแรงนะ คือถ้าการสุดท้ายมันจะเถื่อนมากเลยครับแต่ประเด็นคือมันเป็นตัวกากมันไม่มีตัวต้นเกมครับ การตัดต่อผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ฮะเพราะผมตัดต่อคนเดียว ใช่ผมตัดต่อคนเดียว เรายังไม่ลงพวกลาสทีแมน ผมไม่รู้อะผมขอไม่เริ่มโหมดอีเซนแล้วกันนะเผื่อได้ผิดเผื่อเรียกผิดนะ คือถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะฮะ แต่คงไม่มีหรอกมั้ง เนาะคงไม่มีหรอกฮะ มันจะมีพวกตัวใส่แว่น ซึ่งผมเกลียดมาก ใช่มันน่าเกลียดมาก เพราะแล้วในเหตุผลที่เราต้องมีไม่ คือคุณอาจจะเห็นในตัวขับโถส้วมเนี่ยมันดูอ่อนแอนะฮะแต่ความจริงไม่โหดนะ มันเอาไว้เคลียร์ไอ้พวกใส่แว่นได้ดีเลยครับ อันนี้ผมพูดจริงมันเอาไว้เคลียร์พวกใส่แว่นได้ดีมากเลย โอ้บอกให้เขาเคลียร์ไปก็แล้วกันนะ แล้วก็มาเอาเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้ออก เหมือนกูมาสอนเล่นยังไงเลยก็ไม่รู้ โอ้นานสัตว์เลย ไม่ได้แล้ว นี่ต้องข้าม wave หน่อยต้องดู wave หน่อย ไอ้ ขึ้นไปสอง เห็นลาฟทีวีแมน ดูออนแอร์อย่างนี้บอกไปเลยว่าเก่งมาก ยังบอกเก่งมากเห็นไหมมันกำลังฉายแสง งูแสงสีขาวดีนะไม่ใช่แสงสีฟ้าอีกอย่างไม่มีโฆษณาด้วย ส่องแสงสีขาวไป บอกว่าเลยช่วยได้เยอะแน่นอน เออ แหมคนนี้วางเยอะจริงๆ เดี๋ยวผมขอ ข้ามไปที่ wave 15เลยแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ wave 15แล้วฮะ ให้ตายสิ ยังเป็น spider เลย เป็น spider skin อยู่เลยนี่ขั้นสุดท้ายแล้วโจมตี100 cooldown 0.1 วิแล้วก็ ระยะ20ไม่เพิ่ม โอ้ให้ตายสิพวกนี้มันเยอะจัง โอ้ งานนี้ ผมต้องวาง ถ้ามีเสียงซีดเมื่อกี้นี่มันน่าจะแซดมากเลย นี่โจมตี0.4 วิ skip wave ผมว่าน่าจะได้เล่นในโหมด easy แล้วล่ะเพราะน้องคนนี้ ไป โอ้ให้ตายสิ นานมาก นานมากผมน่าจะต้องตัดช่วงเมื่อกี้ออกแล้ว ให้ตายสิไม่มีอะไรจะคุยเลย โอ้วาง Spitter ตรงนี้ ผมว่านี่คือโหมด easy แหละ คือไงต้อง easy อ่ะเพราะเมื่อกี้ผมเลือก insane ไปใช่ไหมผมเลือก insane ไปใช่ไหม คงไม่นะ ผมไม่ได้เลือก insane ไปใช่ไหมคือยังไม่แน่ใจเลย แต่มันก็ดูเหมือนไม่ใช่ insane เลย ผมน่าจะคิดว่าผมน่าจะได้เล่นโหมด easy แหละผมน่าจะเล่นโหมด insane คือถ้าโหมด easy มาคือโหมด easy ผมโอ้โหแต่ว่าผมไม่ได้เล่นคลิปนี้แน่นอน ถ้าไม่เล่นโหมด easy ผมก็เล่นเป็นตัวละครที่ไม่น่าจะรู้ผมเกลือแค่ไหน โอเคเล่นโหมด easy แล้วโอเค ดูแค่ SCP ครับชัดเจนเลย โหมด easy ดูถ้ามีจีแมน พวกกูร้องไห้เลย ขอยังไม่มีจีแมน เหลือ 5 7โอเค ผมได้เล่นโหมด easy แล้วแหละ ผมได้เล่นโหมด easy แล้วให้ตายสิ ผมรู้สึกแย่แล้วเกิน โอ้โหมด easy โอเคเราตัดไปหน้าล็อบบี้กันเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมรู้สึก แย่เหลือเกิน ถ้าหากผมได้ตัว common ผมจะเสียงเคงในดวงตัวเองมากเอาละท่านผู้ชม ช่วยสวดมนต์ให้ผมได้ตัวดีๆด้วย โอ้นะโมพุทโธ เมื่อกี้อะไร โอเคท่านผู้ชม ขอบคุณที่ ดูคลิปนี้จนจบ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วย สวัสดีครับ ตัดต่อด้วย CapCut